ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดสุ่มกาชาหาตัวละครนะครับเพื่ออัพพลังทีม แล้วก็จะมาหาชิปเศษของตัวละครระดับ ยู อาร์ ซันเงสึอีกด้วย เพราะว่าณปัจจุบันของผมเนี่ยก็มีอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ชิปเศษขาดอีก สี่สิบสอง ชิปเศษก็จะได้รับตัวละครแล้วนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำแพ็กเกจที่น่าเติมด้วยนะครับว่าเราควรที่จะต้องเติมแพ็กเกจไหนดีงั้นก็เดี๋ยวมาแนะนำในส่วนของแพ็กเกจน่าเติมกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับแพ็กเกจสำคัญนะที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวกสิทธิพิเศษสำหรับสิทธิพิเศษประจำสัปดาห์นี้นะครับในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะได้รับถุงวัตถุดิบนะครับสิบถุงเงินอีก หมื่น เวลาเราผ่านด่านต่อให้เป็นหนึ่งดาวก็แล้วแต่นะครับเราสามารถกดกวาดล้างได้แล้วก็เพิ่มการผลิตยมทูตนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราได้จากตัวแทนยมทูตเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อท้าทาย arena พ่ายแพ้นะครับก็จะไม่หักคะแนนและที่สำคัญจะอยู่ตรงนี้นะฮะต่อสู้ล้มเหลวจะใช้ stamina ลดลงถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะครับเผื่อจะลองทีมแต่ถ้าเพื่อนๆมีทีมณปัจจุบันที่เล่นอยู่แล้วนะอันนี้ก็ตัดข้ามๆไปก็ได้นะครับไม่ต้องสนใจแพ็กเกจต่อมาอีกนะฮะที่แนะนำก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจการเติบโตอันนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดมากเลยนะครับอันนี้ราคาน่าจะอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบนะแต่ที่กดไปเมื่อเช้านะครับ <laughs> ก็จะเอาเพชรจากตรงนี้หยกวิญญาณนะครับมาเปิดหาตัวละครนี่แหละเมื่อเลเวลเราถึงนะครับเราก็จะสามารถรับหยกวิญญาณได้โดยรวมแล้วนะครับหยกวิญญาณถ้าถามว่าได้เยอะไหมมันได้พอตัวเหมือนกัน เจ็ดหมื่นสองพัน หยกวิญญาณด้วยกันแต่เราต้องเลเวลถึงก่อนนะเลเวลสูงสุดของแพ็กเกจนี้นะครับนั่นก็คือเลเวลร้อยหลังๆเนี่ยจะได้เยอะแต่แรกๆนะครับก็อาจจะได้หยกน้อยหน่อยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับและที่แนะนำให้เติมอีกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ season pass เพราะนี้เราจะได้ตัวละครโยโรอิจิตัวละครระดับ เอส เอ็น อาร์ เลยนะครับหนึ่งตัวละครรวมถึงของอื่นๆด้วยของค่อนข้างมีเยอะนะครับโดยรวมแล้วนะครับเราสามารถดูตรงนี้ได้นะฮะกดซื้อของซื้อจะอยู่ข้างล่างนะชิปได้เพิ่มเติมมาสองร้อยห้าสิบชิปก็เอาไว้ทำตัวละครหกดาวนะครับอ่ามีหยกด้วยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย รวมถึงบัตรลอตเตอรี่บัตรลอตเตอรี่เนี่ยเราสามารถเอามาหมุนตรงนี้เพื่อชิงโชคได้อันนี้ก็มีโอกาสได้รับของ rare นะครับก็จะเป็นพวกเนเปลไฟสีแดงหรือจะเป็นพวกสมุดนะครับอืมก็เลยแนะนำให้เติมซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับว่าเกมนี้ยิ่งเรามีตัวละครเยอะก็จะเพิ่มพลังโดยรวมให้เยอะรวมถึงเราสามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายทีมยิ่งมีตัวละครหกดาวในช่วงแรกนะครับจัดว่าเด็ดกันเลยทีเดียวนะครับผมถัดมาอีกที่แนะนำให้เติมนะฮะก็จะเป็นพวกบัตรรายเดือนมีบัตรรายเดือนแบบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับจะได้รับหยกครั้งแรกสามร้อยหกสิบและก็จะได้รับรายวันอีกหนึ่งร้อยวันละร้อยวันละร้อยสามสิบวันนะโดยรวมแล้วนะครับก็จะได้ถึง สามพันสามร้อยหกสิบ แล้วก็มีแพ็กเกจเดือนสุดหรูด้วยอันนี้จะได้รับครั้งแรกนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ และได้รับรายวันอีกวันละสี่ร้อยโดยรวมก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบ นั่นเอง นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกแพ็กเกจรายวัน ก็จะมีแพ็กเกจอาหารนะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มมาก แล้วก็แพ็กเกจเงิน อันนี้จะได้รับเงินถึงหนึ่งล้านโก เพราะอย่างที่รู้กันนะครับว่าเงินเกมนี้หายากมากๆนะครับ ก็เลยแนะนำให้ซื้อเงินด้วย และถ้าเป็นไม่ได้นะครับ แนะนำให้ซื้อแพ็กเกจอันนี้ด้วยนะครับ แหล่งอาวุธวิญญาณ เอาไว้อัปเกรดตัวละครเอก หรือว่าอัปเกรดพวกเบลวิยะ หรือซันเงสึนะครับ เขาก็จะมีปลดล็อกระบบเพิ่มเติมมา ก็จะเป็นพวกอาวุธวิญญาณแบบเนี้ย อันนี้ก็เร่งพลังให้ได้เยอะเหมือนกันนะ ยิ่งถ้าเราเล่นเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับ เบลวิยะถ้าทำไปถึงระดับ ยู อาร์ ได้นี่จะโหดมาก ส่วนแพ็กเกจรายสัปดาห์กับรายเดือนเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยแนะนำให้เติมเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครมีงบมากเหลือก็ แล้วแต่เนาะแล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจจำกัดเวลาอันนี้ถ้ามีงบเหลือจัดสองแพ็กเกจนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครงบน้อยๆนะครับเอาแพ็กเกจที่แนะนำไปก็เพียงพอแล้วนอกนั้นก็เลือกเติมแพ็กเกจแบบรายวันเอาเพื่อที่เราจะร่วมเล่นกิจกรรมแบบนี้นะครับผมเติมเงินสะสมทุกวันรับอาวุธของตัวละครพอจบจากตัวละครอิจิโกะนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมีตัวละครอื่นมาขายอีกการที่เราซื้อทุกวันนะครับก็จะได้รับของแบบนี้แหละรวมถึงนะครับถ้าเราเติมเงินพวกนั้นปุ๊บก็จะสามารถรับของจากตรงนี้ได้อีกนะครับเติมเงินสะสมจากแพ็กเกจพวกนี้เนาะได้รับพวกชิปเศษตัวละครอิโนเอเอหรือของอัปเกรดและก็เงินนะฮะถ้าใครขาดเงินก็จัดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมรับตรงนี้เพิ่มเติมมาด้วย ที่เปิดสุ่มกาชานะครับผมแล้วก็หยกวิญญาณเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดไม่หมดนะเดี๋ยวผมจะซื้อตรงนี้ด้วยนะครับอาวุธของอิโนอุเอะ <laughs> จัดมาเลยฮะลดราคา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวหยกหมดอันนั้นก็คือในส่วนของการแนะนำให้เติมแพ็กเกจต่างๆนะครับว่าแพ็กเกจไหนคุ้มบ้างแพ็กเกจไหนน่าเติมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการเปิดสุ่มกาชาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเราน่าจะได้เปิดประมาณหกสิบครั้งนะครับก็อัญเชิญแบบสิบครั้งหกครั้งด้วยกันน่าจะถึงอยู่นะโอเคก็ขอให้ได้ชิปเซตซันเงสึแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวละครอื่นๆด้วย กดมา โอ้โหชื่อไม่ขึ้นฮะ อือหือตัวซ้ำด้วยครับ ถูกแปลงเป็นสามชิปเศษอยากได้ตัวละครอื่นเนี่ยขอให้เป็นตัวละครมาเป็นตัว อือหือนิ่งโอเคซันเงสึสาม <laughs> โอเคที่ไหนไม่เคแล้วอย่างเงี้ยกดต่อ ซื้อมาครับผม โอ้ชื่อไม่ขึ้นด้วยฮะ เอ้ยมาอีกแล้ว เป็นอะไรไหมเนี่ยยูจิมิกะอือหือมาจัง ตัวอื่นก็ได้นะ ก่อนอีกอือหือ ยังเดือด กาชาเกมนี้ <laughs> โคตรเดือดเลยครับ จึ๊บ นิ่งเลย อ่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือยังนะเอายังไม่มีโอเค ตัวนี้มีแล้วอ่ะ อ้าย
今の時代、男は黙ってサッカーなんだよ。
ตัว R ตัว R นะฮะ เอส อาร์ เอส อาร์ ตัวที่ยังไม่มีก็ได้นะ <laughs> โอ้ยังไม่มีหลายตัวเลยนะครับเนี่ยสี่ตัวด้วยกันนะครับ ถ้าได้ครบทุกตัวจะดีมากแล้วไปอย่างไว อ่ะกดอีกครับผม คือถ้าได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ เนี่ยจะรู้เลยนะ อือหือ อูรุรุนะครับแต่ได้ซังเงสึมายี่สิบตัวอื่น อีก โอ้โหคีระคีระมีอยู่แล้ว แย่เลยครับเพื่อนๆตัวละคร เอส เอส อาร์ ไม่ออกเลย กดมา เขาไม่มีการันตีเหรอเอ้ยมีแล้ว เทสไซครับผม โอเค ได้อยู่นะฮะเทสไซ ก็ยังไม่มีไงเอามาเข้าทีมดีๆมาซะซันเงสึยี่สิบอือหือขาดอีกสิบชิปเศษอะซันเงสึรอบนี้แหละซันเงสึนี่ฮะตัวละคร เอส เอส อาร์ ไม่เอาก็ได้ขอซันเงสึอีกยี่สิบมาฟลิป ยกวิญญาณฮะ อันนี้ตัวยังไม่มีอยู่นะครับก็ดี อ่าก่อนอีกแล้ว ซันเงสึโอ้โหสอง ขาดอีกแปดชิปเศษครับผม <laughs> ทำไมมันโคตรเดือดอย่างนี้มีกิจกรรมแจกไหมเนี่ย รับชิปเศษตัวละครอื่นใช่ไหมเดี๋ยวกดธรรมดาอีกสักสี่ทีนะครับเพื่อเอาตัวละครแบบสมบูรณ์แบบ กระตุกแบบนี้ซันเงสึโอ้โห ซันเงสึครับผม ยี่สิบเศษมา อือหือ ตัวออกมาก็ได้นะ ซันเงสึ อ๋อ ครั้งนี้ได้ตัวนะฮะลุ้นป่ะโอ้ชื่อไม่ขึ้น การจูด้วยตัวซ้ำครับผม โอ้แย่เลยครับอ่ะอีกครั้งหนึ่ง พลึบ อือหือ โคเดสึนะ <laughs> ก็ได้ตัวละครไม่ซ้ำมาสามตัวนะครับเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ หนึ่งตัว เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ อาร์ หนึ่งตัว อยากได้ตัวอื่นอ่ะ <laughs> เนี่ยเยอะแยะเลยที่สำคัญนี่ครับผมซันเงสึขาดอีกแปดสิบเศษ และเพชรหมดแล้วด้วยไม่รู้จะเอาเพชรจากตรงไหนแล้วครับจังหวะนี้ดูทรงผมต้องอัปเกรดตัวละครนี้นะครับเพื่อเอาชิปเศษของซาราคิเคมบาจิให้ขึ้นสู่ตัวละครสี่ดาวแล้วก่อนอื่นก็งั้นอัพเวลก่อนเลยครับผมโอเคก็อัปเกรดเลเวลแล้วก็อัปเกรดเลเวล skill ไปแล้วนะครับอัปเกรดคุณภาพด้วยตอนนี้พลังแสนแปดแล้วเนาะ รับครับผมชิปเศษ <laughs> ต้องมานั่งทำซาราคิเคมบาจินะขึ้นสู่สี่ดาว จัดไปครับผม อัปเกรดดาว บึ๊บ ได้พลังเพิ่มและ damage เพิ่มอีกหน่อยนึงแล้วครับ ซื้อไปอัพไปฮะโทรสอดสู้เดี๋ยวขอยืมตัวละครนี้มาใส่ก่อนแล้วกันฮะบืบ แล้วก็ไปลองดูครับพี่ๆหวดไป <laughs> ตามนั้นครับผม สลักคิ โอ้ยสาบหายไปเลยตัวเดียว <laughs> ตีตัวเดียวฮะโคตรแรง อันนั้นเป็น skill combo นะไม่ใช่ท่าไม่ตาย เหมือนเราจะติดเออ อือหือ เขาก็ตีเราเกือบตายเหมือนกันนะ ใบบ้างไหมโอเคใบไปสามตัว ตีพวกเดียวกันด้วย <laughs> เจอสับสนเข้าไป แย่แล้ว อ๋อ ยัง ยัง ยังรอดอยู่ เจอมายูริสักหน่อย บังไคไปติดพิษหมู แล้วก็ skill เพิ่ม attack อืม ต้องอย่างนี้สิ แต่รอบนี้ไม่มี combo นะ โอ้โห ไม่มี combo ก็แรงอยู่ดีฮะ ก็ได้เรื่องอยู่ครับ สรุปแล้วมาลองสลักคิคัมปจิใช่ไหมก็ตีว่าตามนั้นแล้วกันนะครับ <laughs> มาเปิดสุ่มกาชา ไม่ออกตัวละครที่ต้องการนะครับ รวมถึงชิปเสกก็ยังได้ไม่ครบด้วยนะครับ เดี๋ยวได้ได้ครบยังไงเดี๋ยวมาลองทดสอบไปดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครนี้ยังไง part นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเกมนี้ BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ลิงก์ดาวน์โหลดเกมเนี่ยก็อยู่ใต้ล่าง description ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับงั้นก็ไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย ไปแล้วครับ